ก็สวัสดีครับ ก็มาอัปเดตอีเวนต์นะครับ ก็เป็นอีเวนต์กระต่ายเด้งดึงนะ ก็ก่อนอื่นนะครับ เราก็มารับกิจกรรมของ Campfire Supply ก่อนนะ ไอตัวนี้นะครับก็เป็นการล็อกอินนะครับ ก็รับไอเทมนะครับ เพิ่มความสามารถในด่านกระต่ายเด้งดึงนะ ตัวด่านนะครับอยู่ตรงที่ตรงนี้เลยครับจำกัดเวลา แล้วก็รูปกระต่ายนะ ก็ใน 1 วันนะครับเล่นได้ 5 รอบนะครับ มีทั้งหมด 2 ค่ายนะครับนี่ครับค่ายสีแดงแล้วก็ค่ายสีม่วงนะครับ ดูตรงนี้ได้เลยนะครับเนี่ยเห็นไหมก็จะเป็นศึก 2 ค่ายนะครับ เราอยู่ค่ายสีม่วงนะ แต้มก็รองเขานะครับ ในส่วนของรางวัลค่ายนะครับ ค่ายที่ชนะนะครับ ก็จะได้ไข่4เศษ แล้วก็ Angel Slime นะครับ3ตัวทอง 15,000หินอัปเกรดฝูงครับ20 ก้อนหยกหลงเสน่ห์ครับ30 ก้อนนะครับ ส่วนรางวัลของคนแพ้นะครับเศษไข่2ใบ Angel Slime 2ตัว ทอง 10,000 หินอัปเกรดฝูงครับ12 ก้อน แล้วก็หยกหลงเสน่ห์ครับ20 ก้อน ในส่วนของเป้าหมายคะแนนนะครับ150 500นะครับ1,200 2,500 นะครับ ก็ของรางวัลทางขวามือเลยนะ ในส่วนของร้านค้านะครับ มีที่เด่นๆเลยนะ ก็จะเป็นเศษสัตว์เลี้ยงระดับตำนานนะ ก็จะเป็นไข่นะครับ สามารถเลือกได้นะ ก็จะมีมังกรพระสุธานะปาดนกฮูกบิดสโนควีนครับ หรือแมวทุกซนนะ ก็ถ้าเอาตัวที่โหดเลยนะ ก็จะเป็นมังกรพระสุธานะครับ เนื่องจากว่ามังกรพระสุธานะ ก็มีอัตราแปลงธาตุ 20% นะครับ และก็ในส่วนของ skill นะครับ ก็จะเป็น skill เกี่ยวกับธาตุนะ เพิ่มความเสียหายธาตุนะครับ ส่วนป่านกฮูกกับสโนควีนนะครับ สโนควีนหายากนะ ดังนั้นครับ ถ้าจะเอาได้นะ ก็ตัวสโนควีนกับป่านนกฮูกนะครับ ก็เป็นตัว top ของซันโวนะครับ ส่วนใครขาดแมวซุกซนนะครับ ก็สามารถแลกได้ หรือขาดบิดนะครับ ขาดอยู่ 4-5 เศษก็สามารถแลกได้นะก็ใช้เหรียญกระต่ายค่อนข้างเยอะนะครับเนี่ยตามนี้เลยนะเนี่ย480นะครับหยดน้ำค้างนะครับก็200เหรียญนะหินธาตุนะครับ100เหรียญนะครับองุ่น134เหรียญครับราม่วงนะครับ80เหรียญพลังงานครับ80เหรียญน้ำยาสิ่งประดิษฐ์ครับ80เหรียญศิลาเวท1 2 3ไม่จำเป็นนะผลึกคริสตัลนะครับก็ไม่ต้องเอานะ4อย่างนี้นะครับหาได้จากร้านค้าอารีนานะในส่วนของวัสดุเงินแท้นะครับอันนี้ก็สามารถหาได้จากดันนะอันนี้ครับหายากนะบิสกิตนะครับส่วนไอ้พวกนี้นะครับก็หาได้นะหาได้ไม่ยากนะครับจากดินแดนปีศาจนะค้อนทองนะครับเฮ้ยเดี๋ยวนะอ๋ออันนี้เป็นที่เพิ่มเลเวลของอุปกรณ์สัตว์เลี้ยงนะครับก็ไม่สำคัญนะครับไม่สำคัญเท่าไหร่ นี่ครับ Angel Slime นะเนี่ยครับคอเดรายเนี่ยอันนี้เป็นตราไรเดอร์นะครับ แอปเปิลนี่ก็หายากนะหยกหลงเสน่ห์นะครับก็น่าสนใจครับแล้วก็ทองนะน้ำยาเขียวนะครับน้ำยาฟ้านะครับไม่น่าสนใจนะค้อนทองนะครับเนี่ยหินอัปเกรดอีกนะก็ไม่น่าสนใจนะครับก็มาดูในส่วนของที่น่าสนใจกันบ้างนะครับก็จะมีเนี่ยพวกไข่นะหินธาตุนะครับแล้วก็ฝึกฝนนักขี่อะไรพวกนี้คือสำคัญนะและก็ในส่วนของบิสกิตนะครับ Angel Slime นะครับแอปเปิลหยกหลงเสน่ห์แล้วก็ทองนะพวกนี้คือน่าสนใจมากนะครับก็ราคาดูตามนี้ได้เลยนะครับเนี่ยไข่นะครับราคาค่อนข้างแรงหน่อยนะ 480 เหรียญนะ ก็ในส่วนของไอเทมเพิ่มความสามารถในการเล่นนะครับ กระต่ายกระโดดยากนะครับ ก็เพิ่มการตีกลับนะครับอีก 5 ครั้งนะ ก็ใช้ 30 เพชรนะครับในการซื้อนะครับ กระต่ายพุ่งออกไป 2 ตัวนะครับ ก็แยกเป็น 2 ตัวนะ อันนี้ก็ 27 เพชรนะครับ ส่วนก็กระต่ายยักษ์นะครับ ก็ใช้ 33 เพชรนะครับ อันนี้ก็จะขยายกระต่ายให้ใหญ่ขึ้นนะครับ อันไหนดีที่สุดนะ อันนี้นะครับ กระโดดได้ไกลขึ้นนะ ก็วิธีการเล่นนะครับ อันดับแรกเลยครับ อาวุธครับ ผมแนะนำว่าจริงๆอาวุธอันไหนก็ได้นะ แต่ผมเล่นอันนี้แล้วกันนะครับ ส่วนสัตว์เลี้ยงนะครับ ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลย แต่ว่าสัตว์ขี่นี่แหละสำคัญนะครับ ก็เอาออกนะ ไม่ต้องการนะครับ ส่วนปีกนะครับ ก็ไม่ต้องใส่เหมือนกันนะ ปีกเอาออก เมื่อเรากดเริ่มเล่นนะครับ คูณ1คูณ2คูณ3นะ คูณ1นะครับ ก็ไม่มีอะไรพิเศษนะครับ แต่ว่าคูณ2ครับ ก็จะใช้ 200 เพชรนะครับ จะได้รับคะแนนครับ 2 เท่าในระดับคะแนนถัดไป และได้รับทักษะกระโดดยากนะ คูณ3ครับ 398 เพชรนะ จะได้รับคะแนนรวม 3 เท่าในระดับคะแนนถัดไป และได้รับทักษะ กระโดดให้หนักและกระต่าย 2 ตัวนะ คือถ้าอยากได้คะแนนเยอะๆนะครับ ก็ต้องใช้เพชรนะ เดี๋ยวผมมาเล่นแบบไม่ต้องใช้อะไรให้ดูนะ แล้วก็คะแนนคูณ1นะครับ มันจะมีมุมอยู่นะ อันนี้ผมขอพูดไว้ก่อนนะครับ มุมนี้มันไม่แน่นอนนะ 60 กับ 48 นะ มุม 60 ครับ แรง 48 ถ้าดวงดีครับ ได้ 10 อันนะ นี่ครับ ได้แครอท10 อันเลยนะ ครั้งที่ 2 ครับ มุม 50 แล้วก็ความแรง 29 นะ เอามุม 50 ก่อนครับ 50 29 ครับ โอเคครับ ก็ถือว่าน้อยนะ ปกติมันได้ 16 17 นะ ดูแล้วไม่ดีครับ กดออกได้เลยนะ แล้วก็เริ่มใหม่นะครับ เทิร์นแรกครับ มุมนะครับ 60 กับ 48 นะ
Precision strike.
เทิร์นที่ 2 ครับ ก็จะเป็น 50 กับ 29 นะ 50
Stuntmaster.
เทิร์นที่ 3 นะครับ ก็จะเป็น 60 กับ 48 นะ Turn ที่ 4 นะครับ ก็จะเป็น 10 กับ 27 นะ
Precision strike.
Turn ที่ 5 นะครับ ก็เดินให้สุดเลยนะ แล้วก็ เลื่อนหน้าจอนะครับ เลื่อน map ขึ้นไปนิดนึง ให้ตัวเลขนะครับ ไอตัวเลข cooldown ครับ ไม่ทับกับตัวเลขมุมนะ ก็จะเป็น 10 กับ 47 นะ โอเคครับ ก็จะได้แต้มนะครับ 126 แต้มนะ ก็ถือว่าค่อนข้างเยอะนะครับ อาจจะได้มากกว่านี้นิดนึงนะ บางครั้งนะครับ มันก็ไม่ได้ตามเป้าหมายนะ แต่ว่าวิธีนี้ดีที่สุดนะครับ แล้วก็ได้เหรียญค่อนข้างเยอะนะ ถามว่าเล่น 10 รอบนะครับ มันจะเหมือนกัน 10 รอบไหม อันนี้ผมขอพูดตรงๆนะว่ามันไม่เหมือนกัน 10 รอบนะครับ ถ้ารอบใหม่นะครับมัน fail นะ รอบใหม่มัน fail นะครับ ก็ออกเลย แล้วก็เข้ามาเล่นใหม่นะ มันจะมีบางครั้งนะครับ ยิงมุมเดิมเท่าเดิมนะครับ แต่ว่าเส้นลากยิงนะครับ มันเคลื่อนนิดเดียวครับ เพี้ยนเลยนะ มันก็พลาดไปเลยนะ อาจจะติดบั๊กหรืออะไรก็ตามนะครับ มันมีนะครับ บางทีแบบมันกระโดดอยู่ตรงที่เดิมอะ ถามว่าเล่นยากไหม ก็ยากระดับหนึ่งนะครับ ถ้าไม่รู้มุมนะ ก็คลิปนี้ให้มุมไปแล้วนะ ก็ในส่วนของไอเทมนะครับ ก็ไม่ต้องใช้นะ ก็คลิปนี้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ